สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สโกสกคนเนาะมื้อนี้สาวทองกะสิไปหาน้อง น้องวิวอีกพ่อแม่พี่น้องว่า สิมีไผแน่เนาะอยู่เฮือนเพิ่นเดี๋ยวสาวทองกะ สิขับโมไซค์ไประหว่างทางสาวทองอาจสิบ่ได้อัน ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า สาวทอง ขับโมไซค์เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันกะ สั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสาวทองยังบ่มีไม้กันสั่นเนาะก็เลยว่า มันก็ยังบ่สะดวกกับการจับเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าระหว่างทางนี่สาวทองสิบ่ถ่ายเนาะเดี๋ยวไปฮอด เพื่อนน้องวิวเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวทองสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึงว่าสิมีไผแน่อยู่เฮือนเพิ่นเนาะมื้อนี้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า อยากขึ้นผลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่า สิตกหรือบ่เนาะเดี๋ยว ไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวทองสิพาไปเบิ่งว่ามีไผเนาะอยู่เฮือนน้องวิวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องโอเคไปเบิ่งโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ไปฮอดแล้ว มีไผเนาะอยู่นี่
สบายดี
อ่าฮะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ
เออเอาลูกเอาหลานมานี่ มาพี่สบาย
อ่าเตรียมอู้ไผนอนนี่นะ
น้องน้ำพิงมานี่สินอนเดี๋ยว
โอ้
คนนอนพื้นบ่เป็น
เพิ่นนอนพื้นบ่เป็น
เด้งหน้าเด้งหลังเด้งเด้งหน้าเด้งหลังสะท้องมาแล้ว
อ่า
สบายดีอุ้ย
น้ำปิง
เอากล้องมาใกล้ข่อยก็บ่บอกแม่มีทงนี่แม่
อ่าคืองามแท้ใส่ชุดนะ
ยายไหน
ยายน้อย บ่ลูก อ้าแม่นบ่สินอนน่ะนี่คือตาใสม่องๆอยู่นี่
ถึงนอนได้ถึงนะ
จะปานคิดตัว
เอ้ยจะฟานสิเอานอนบ่นี่
ว้าฉันมามาเหรอ
เอ้
พื้นเขียวดิ
ยเพิ่น
มา
นอนอู
เอาลูก
ลมพัดเย็นตวด
เจ็บเลย
ๆนอนอูมันบ่เจ็บกระโตเนาะมันจัง
ตอนเด็กตอนเด็กนี่
แม่นนอนม่วนเอ้า <laughs> คือห่อไปซั่นลูก
ยุบปุ้ยเลยนี่
อ่าน้ำพิงก็นอน
เอาเอายิ้มให้เรากัน
อื้อหือเช้าเย็นย่านข่อยกินข้าวน้ำบ่
หุ่นทั้งนั้นกะคือเขียดเต้นนี่
สบายดี
อื้อกิน
มาไหม
กินข้าวกับบ่ปากบ่ติง
เออสองเพื่อน
เฮ้สองเทื่อข่อยยังบ่ได้ยินเลย หันหลังจะข่อยชะงอกอยู่
ถามแม่สาวเงินนะ
แม่นใช่บ่
น้อยสาวเงิน
ยังสบายอันนี้นะก้อยยังนี่นะ
เออก้อย
ก็กระแต
ฮะ
ก็กระแต ถามอย่ามาไม่รู้มากินน่ะ
เอาให้ให้ชาเย็นกินกับข้าวเด้อ
บ่หายใจไว้ขอมีของสอง
โอ้สบายดีสะเงิน
สบายดี
อ่าฮะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลานเฮ็ดยังสบาย
สบายพี่น้อง
ไปมันข่อยบ่
อ้าเจ้าสิหอบไปใช้อันนั้นน่ะ
หาผ่าหาคลองไปนา
ไปลงกรุงเทพ
ลูกผัวแล้วอ่ะ
อ้า
หาเงินเจ้า
หาเงินได้ไป ไปมันข่อยอยู่บ่
ไป ไปแล้วเนาะ เจ้าพาไปใส่ข่อยก็ไปแล้วบ่ ไปใส่ไปนำแล้ว
คิดว่าแต่บ่มานะ
เนาะเฮ้ย มันคือใส่ชุดแดงคักแท้อันนี้ บอก
เรา
เอา
เต้นเต้น
แดงได้
เอา
แล้ว
มันมืดละ
เอา เอาเอา
มีแต่ยิ้มก็ยิ้มนะ
เอาเอาเอาเชิญมาเฮือน ตัวบริมาเฮือนแล้วตัวมาเฮือนจะเฮือนน้องวิวได้นี่ ใช่น้องวิวนะน้องวิว น้องวิวเอ้ยเอ้ยเนาะเอ้
น้องบิวเข้าห้อง
ยยิ้มเก่งได้
ไอ้บิวเข้าห้อง
อันยิ้มบ่หรือสิให้อันนี้นะ
ไอ้บิวเข้าห้องจ้ะ
อ้าคุยเก่งแท้ ผู้บ่าวเพิ่นนี่ผู้บ่าววันไผ่นี่ แม่นบ่ เอาปลาแดกแซ่บมากินเด้อบ่าววันไผ่เด้อ
โดย
บ้านได้เรื่องบ้านเลย
บ่ลูก เอาปลาแดกมาต้อนเนี่ยเด้ออ้าวเนี่ยเฮ้ยคุยได้
ได้กับข้าวลาย
เอาปลาแดกมาต้อนเนี่ยเด้อมาวันไผ่นะ
แม่พวกมานี่ไอ้ท่านได้เขากลับมาหลายหนึ่งกินหม้อเขากลับมากลับไปได้ตั้งตีไม่
บ่ เออเพิ่น
พอเมื่อคุณมาดีนี่
ตำ
มาแล้ว
ตำแล้ว
ว่านนี่
ว่าหามโอ้ยบ่ลูก เอาปลาแดกมาต้อนเนี่ยเด้อปลาแดกแซ่บละเด้อ
เอามากินเด้อ
กำบักพริกความเด้อพริกงามนะเด้อลูกเด้อ แทกพริกงาตัวงามนะเด้อ
มาเลยมาเลยเอาเงินมา
เอามาฝากเลยเด้อพริกงามนะเด้อ เนาะ ไม่ได้ขี้คุยได้คนน่ะนี่ เอ้ย ว่า นะครับ ดึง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 อันนี้ อ่าเจ้านอนรถเข็นเมื่อนั้นเจ้ามวนว่านอนรถเข็นเมื่อนั้นนะบ่ เจ้าอยากได้บ่
ยิ้มอย่างเดียว
อ่า ยิ้มเก่งแท้อยากได้แม่นยิ้มแม่อยากได้นะอยากได้แม่นยิ้ม อ่านี่จ้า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 จับมือกันจับมือ อ่า บีเอ็มเพิ่น บีเอ็มเพิ่นอันนี้นะ ยิ้มเก่งเลย อยากได้รถเข็นบ่ อยากได้รถเข็นบ่เออหยิกคิ้วอีกอยากได้โอ้ บ่มีเงินซื้อให้แล้วยิ้ม เงินเดือนก็บ่มีนี่เงินเดือนก็ยังบ่ออกนี่โอ้ยเนาะจับมือแน่ๆมึงเนี่ยเย็น อยากได้รถเข็นบ่ เออเพิ่นน่ะเออเจ้าอยากได้รถเข็นบ่ลูกบ่
ได้ทองวันนี้เออเราอะ
โอ้ยเงินออกก็ได้ชื่อให้เลยยังบ่มีเงินตอนนี้
เดี๋ยวอ่าน
<laughs> อ้ายบ่เงินออกก็ได้เถอะเลย เงินออกเลยจังชื่อให้เลยจักย่ำไร รายเดือนอยู่บ่จักเนาะ เนาะเดี๋ยวไปขอน้ำผู้บ่าวก่อนจักผู้บ่าวอยู่ใส่ผู้บ่าวก็ได้เนาะ สิขอก็ยังบ่เห็นฮอดผู้บ่าวแม่นบ่นางเอา <laughs> พิษพิษแล้วเป็นนางแล้วบัดนี้ บ่บีเอ็ม
นั่งถามว่า
บ่บีเอ็ม บีเอ็มอยากได้รถเข็นบ่ นอนฉากบ่มื้อน่ะนอนฉากบ่ อยากได้อะยิ้มไหม อยากได้อะยิ้มไหม อยากได้นะยิ้มไหม ว้ายอยากได้อะลีนี่ว่ะ จักย่ำเลยแหละบ่มีเงินแหละนะหำเนาะ เอ้ยดูกี้ ใช่เมื่อตัวเมื่ออยู่บ่บันไผ่นะบ่ เมื่อบันไผ่เอาเอาพริกเอาพริกงามมากินเด้อ
เมื่อเกลือ
เด้อยังบ่ได้เมื่อยจักเทื่อบ่นี่ อ้าวอ้าวเกินเกินเกิน โอ้ยนะเกินเกินเกินสิสิเอาแพรปิดหน้าไว้บ่นี่
แม่จะท้องกินข้าวมาแม่เงิน
เนาะสิเอาแพรปิดหน้าไว้บ่นี่ มื้อนี้เจ้าคือยิ้มเก่งแท้เจ้าดีใจบ่เจ้ามาหลายคนบ่ ห่าน เอ้ย ว่า บี เอ็ม อันนี้ บ่ โอ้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  ชมว่าชื่อ บี เอ็ม ก็อยากได้รถอันนี้อุ้ย บ่ <laughs> ยิ้มเก่งได้ คุยน้องก็ยิ้มตลอดด้วยอันนี้ใช่อันเอ้ยเจ้านะเอ้ยเตี้ยเจ้านะ เอ้ยเตี้ยเจ้านอนบ่เอ้ยเตี้ยนะบ่ เอ้ยเตี้ยนอนปะบ่ มาเล่น
ที่สรุปในห้องแล้ว
มาเล่นมาเล่นเอาเอ้ยเตี้ยเอ้ยเตี้ยก็นอนรับปะบ่ อู้คนว่า <laughs> เอ้ยเตี้ยนอนรับปะลูกเนาะ อ๋อน้ำพิงก็หนีหนีไปนอนอู่เลยเนาะน้ำพิงเนาะ
นี่
แม่นบ่ระวังยุงจูบเด้อ ระวังยุงจุ๊บจุ๊บเด้อจุ๊บจุ๊บเด้อจุ๊บจุ๊บจุ๊บช่างเด้อช่างคนเด้อช่างคนเด้ออันนี้
เพลงมั้ย
เอ้ยบัดเพิ่นเล่นกันไร เนาะ
มันแข็ง น่าจะอยู่เลยแล้วจะกินกับเขาแล้วเหรอ
บ่ เจ้าอย่าให้เด้อเป็นคนหูเด้อ
ติงติงจะอืออืออือจะ
เด้อ อือ เออ จะ เอ้ย ฮะ เออ เฮ้ยนอนเด้อ นอนเด้อ นอนเด้อ
คือเห็นโทรศัพท์ตลอดบ่
ไป
ไอ้ตุ้ยอะ
ตุ้ยใช่ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็นอนแล้ว
พยาจะผ่าแน่นอน
เฮ้ยลูกเพิ่นหาเลือกเสื้อผ้าให้น้องน้ำพิงกับน้องบีเอ็มเนาะเสื้อผ้าแต่เพิ่นยังน้อยหั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง
กระเป๋างามแท้นะ
ยังเจ้าจะเสือให้ลูกแบบนี้นี่
ข่อยถ้าสิแก้ออกข่อยยับมันหนาว อ้าลูกเอาเอากระเป๋าใบได้ลูกกระเป๋าใบได้
กระเป๋าน้อยนะกระเป๋า
โอ้เจ๊
อ่าเอ้ยช่วยช่วยงาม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 
โอ้โห
โอ้กระเป๋าให้งามแท้นี่
โอเค
ฮะเพิ่นบ่อยากได้ ให้แม่ด้วยซะเด้อ
นี่หมวกเดือให้งามแท้นี่ใส่ปะ
หาเงินเนาะ หาเงินเนาะ
หาเงินบ่ลูก
เดี๋ยว
โอ้ยลูกแม่นี่ไปไปไปหาเจ้าลูกทูจายังทูจานะแม่ยังอันนี้ โอ้ย อ้าไปเอาหมวกเหลืองนะมาให้แม่หน่อยไป
อ่าได้ใส่งามแท้นี่ งามแท้นี่
เอาหมวกเหลืองนะมาให้แม่ใส่นึกว่างามแท้ บ่ลูก
อ่ะไปหาไปหาไม่ทองไป
มาใส่มาใส่ให้แม่หน่อย
เอาหมวกพี่พี่ ยังมาเอาไว้ไหม
บ่แม่นไม่พูดชีพบอกว่า
ไปหาไม่ทองเด้อ
ถ้าเอียงเบิ่งบ่งามเลย
ไปให้ไม่ทองเด้อ
ใช้เพลงเอาเด้
ลองชุดนั่นชุดนี้อยู่เนาะน้องบีเอ็มนี่
เอาจับมา
เออไปให้ไม่ทองเด้อ
เพิ่นบ่ไหวแล้วฮะแม่เพิ่นโอ้ใช่หัวให้แม่นะใช่หัวให้แม่นะโอ้โอ้โอ้ อยู่ใช่เนาะบัดนี้โอ้ขอบใจเด้อลูกเด้อ ทุจ้ากันทุจ้างามๆกันเอ้อ อ่าหนังกระติ้วเจ้าขาดบ่ลูกนะ ทุจ้าโอ้คือใส่งามแท้ เจ้าคือใส่ชุดงามแท้เจ้าสิไปใช้นี่ ฮะ ไปใช้ลูกเจ้าสิไปใช้
ดีป่ะ
ใช้กระเป๋างามเจ้าเมื่อกี้เนี่ยนะ
ไอ้พวกอะไรอยู่
เออเจ้าคือบ่อยากพายลูกกระเป๋างาม
จะไล่กับพี่นะคืออะไร โอ้สองโต๊ะนะกับเพชรยาสีแดงตัวนึง
เอ อ เบิ่งแน่อันนะเพิ่นว่าเพิ่น
อุ้ยเมียนี่เหียงูนี่ตื่นนี่
เพิ่นบอกแล้ว บอกป้าเย็นเพิ่นนะเพิ่นว่า
เนี่ยนี่ อ๋อโต งูงูอ่ะนี่
งู
ของใหม่ตัวนี่ป้ายท่านสี่อันนี้
เออ
บ่ ลงมาได้อันนี้ ได้สิบนาทีแท้นี่
<laughs> มาพี่ลูกมาย่าน่ะกาแฟบ่นะอ๋อเอาไปให้ไผกินนะกาแฟนะลูก
ป้าเอากินนะ
โอ้ยป้าบ่กินกาแฟนะลูกเนาะ
อ่าเข้าใจเด้อ เสียพ่อใช้กระตาป้าเลยเอามาอีก
โดย <laughs>
เอามา
บัดกล่องอะติ
เออไปโอ
ฮะลูกสาวข่อยบ่ได้คิดที่ได้
้ พักแล้วพักแล้ว
มาให้แต่ป้าเย็นบ่ลูกนะ
แล้วแล้ว
ไม่อายนะเว้ยเอาไหม
ใช้ให้เอาเงินได้จ้ะให้เอาเงินโอ
ให้ปานกิน้เนาะชุดมาไหนชุดมันตัวตัว
แม่นอยู่ชุดอันอันนี้กินนี่นะ อันสีม่วงนี่ก็ใส่บ่ได้ได้สบายเลย
แม่น
ไม่กินอยู่
ชุดเก่าเสื้อผ้าเก่าน้องเออนี่เอาไปให้น้องน้ำพิง
ใจเด้อเบิ้ลนะ
เพราะว่า
โตยังไม่ได้ใส่กับมีเลย
แม่น
เบิ้ลแล้ว
อันนี้ค่ะ
แบบว่าเพิ่น เสื้อผ้ามันหลายจัดเนาะแบบ
สะท้องมาสั่งเบิดแล้ว
ใจเด้อ
นะ
เบิดแล้วสะท้องมาแล้ว
เบิ้ลแล้ว
บ่ได้ชะนานได้ถุงใหญ่ของข่อย ให้แม่บ่ตัวน่ะ
ฮักตั้งบ่เตียงอยู่
ไปบ่
วิวเอ้ยอ้าตาเพิ่นนะโอ้โหเพิ่นว่าบ้า
เด้อ
ใจเด้อ
ลูกสาวข่อย ลูกสาวข่อยบ่ได้กี่ที่ได้
เอาหมวยใส่เลยหมวยใส่อ้าวฉันฉันลงเสือนะ ลงเสือก่อนเด้อ
ห่อใหญ่นะมาให้แม่บ่ลูก
ให้ต้องเชื่อดิค่ะให้ต้องเชื่อ
เพิ่นฮู้ว่าแม่เพิ่นบ่กินได้กาแฟนี่
ป้าเมื่ออย่าลืมยกไอ้เด้อ
เออเออ
<laughs> วิวเอ้ย วิวเอากาแฟดำเพิ่นเด้อมาให้แม่นะ
เดี๋ยวมาใช้ต้องเชื่อให้ได้
แม่เพิ่นใส่ต้องเสือให้อาเพิ่นนะ
ใจเด้อ ใจเด้อเมื่อเด้อแบบนี้เด้อ
ฮะตบมือเพิ่นเอาเพิ่นเก่ง อ่ะวิววิววิวนั่นเอาขนมปังอะนะเป็นถุงอะนะไปใส่ตะกร้ารถแม่ไว้ ใช้ทูจ้าแม่ยังนี่
ไปได้บ่นี่นะ
เอาบิว
อ้านั่งตักแม่บ่
กินกาแฟยังดึกใช่ไหม
ใช้ทูจ้าแล้วบ่ลูกทูจ้าแม่ยัง โอ้หมวกไปให้ไปให้น้องบีเอ็มไป
น้องเอ็ม
น้องเอ็มไป ให้น้องเอ็มเบ้าหมวกนะ
เสียกุ้มบิว
หัวเจ้ามันใส่บ่ได้ไอ้ลูกเอ้ย
เสือคุ้มแต่เสือยาย
เสือยาย
เสียย่าย ไปกลับ
เสือยาย
ไปเห็นแล้ว
เจ้า ให้น้องบีเอ็มบ่ลูกนะ ใช้เจ้าหันหน้ามาดูหาเจ้างามมันยังเจ้านะ โอ้เพิ่น อ้าเพิ่นอ้าเพิ่นจับหัว
แต่ทอง
จับหัวน้องบีเอ็ม
จำได้ว่าเสือเป็น
จำได้อยู่
เนี่ย
เสือทองสิค่ะ
จำได้แล้วก็ตัวเรืองนั่นดีว่าใช่จนจนขาดไปจักบ่ อันตัวเรืองนอนได้ <laughs> เออ
เอาเดือนก็สีคู่ว่า หายน้องมันขิงเดี๋ยว
บ่ตัวเรืองๆกันกับจุมพูอันอันตัวผางบางอ่อนนะ
แม่แม่
อันสะเย็นระวังเด้อ ลูกเจ้านะ
แม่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 
<laughs> จังไรลูกข่อยเมียนเมาเด้อ
แม่แม่จะกินแม่แม่
<laughs> นั่งนั่งเผา
ชุดลอยหน้ามาลัง
เบิ่งชุดชุดเพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องก็แต่ตัดมายังบ่ได้ใส่เพิ่นใส่น่ะ
ปีสองสองปีเลย
กระดุม กระดุมสิแตก
มาชินมาชินมาชินมาแล้ว
โอ้คือคืองามแท้ลูกชุดเจ้านะ
มาผ่าใช่ไหม
เอาเอาผ้าไปให้น้องบ่นะ โอ้งามงามสุดยอดเลย เอางามแท้นี่โบนบ่ลูกนี่ เอาเป็นจังไดลูกเป็นจังได เอาเอา ไปว่าจังได ยังลูกยังยัง
แกะแกะ
แก้บ่แก้บ่แก้บ่ เอางามงามแบบจังจังสิแก้ลูก เออแก้ออกแก้ออกแก้ออกโอ้ ไปใส่ใหม่เด้อไปเลือกเอาไปค่ะ ไปเลือกเอาไป เลือกเอาเจ้าสิใส่ชุดได้ลูกไปเลือกเอาใส่ชุดยายบ่
หนาวค่ะ
ใส่เสื้อยายบ่
เดี๋ยวพี่วิ่งพี่ใช่
ไปไม่ใช่นะ
มา แกะออก ไปใส่สีอันนั้นเป็นยังลูกนะเขียวๆนะ เบิ้งแม่แกะออกให้นี่ แกะออกแขนนะ เอาเอาแขนออกเออฉันละเออเก่งงามๆแบบคือว่าอย่าแกะออก เอาค่ะข้าตูดเอาข้าตูด เอา เอา แกะออกบ่เอาเอาออกจ้ะ ไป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 หาเลือกใช่ไหมไปนี่
ให้ตัวได้บัดนี้
งามคักดีว่ะ
<laughs> งามแล้วน้องวิว
ไปลูกไปเลย
บ่มีไผงามซ้ำเพิ่นดอก
เอานี่ ดูจ้า
จ้า
ไป ไปเลยอันนี้เขาหมอเหยียบน้องเฉยเด้อ
เอ
<laughs>
อเจ้าก็มูเฮ็ดหยอกในวันนี้เลย
แมน โอ้เอามึงในชายเพิ่นเอาให้นะ น้องน้ำชาย กำลังแย่งตุ๊กตากับน้อง
นี่เอ็มได้ซะ
น้องวีเอ็มก็ลองเสือตัวนั้นตัวนี้อยู่นะ หาพอพอมูบเล่นพอ
ยังไงถึงหัวน้องจ้า
<laughs> พอมูบเล่นก็ย้อนใส่กันมานี่ หา
ไปเมื่อไป เมื่อบ่
มา เมื่อป้าบิวปะคำคำเด้
เจ้าได้เสือ เจ้าได้เสือแล้วเจ้าสิเมื่อได้บ่นะ
บิวเอ้ย
มาได้มามาขอนะ
อ้าตุ๊
พอหนึ่งจะพอกินอยู่แล้วท่านมาขอ
มาขอ
ไปว่าเจ้าบ่ต้องไปมาหรอกเช้าเย็นเอ้ย
เจมาสอง
ตัวตัวแดงๆนะเพิ่นเพิ่งได้มาใหม่เลยนะ
ปะมือดีน้ำคำปะ
อันเด้ แดงอะนะ
บิวมือดีน้ำคำ
แม่แม่แทงน้องเลย
มือดีน้ำคำปะ
เจ๋งนะจุ๊บรัว
เจ้าเจ้า
มือเอาคำปะ
เจ้าเบิ่งดีๆเด้อแพงน้องกะขมอมลูกเลยลูกก็เฮ็ดนะ โอ้ไงเพิ่นหอมน้องพ่อแม่พี่น้อง
นี่มือดีน้ำคำปะเจ้าคำเด้
น้องวิว
เอาคำไม่ใช่เอาคำยีเฮือนมือดีน้ำคำปะ
เพิ่นใส่อันชุดนี้นะคือคืออย่างนี้น้องวิวเนาะ
มือดีน้ำเอาคำปะ เอาคำยีเฮือนปะมือดีน้ำคำปะ
ใส่เสื้ออันมากระแลงนี่
เพื่อห่อนยามมันย้ำห่อนพอดีใส่บ่ได้
แมน เสืออันอันนี้ก็จะว่าใส่ไม่ได้จักสิ
เขียนถุงนี้บ่
อันนี้ก็ยังนั่นแหละเอาเอาไว้ น้องบีเอ็มก็อันปั่นจักรยานไวไวยัง
โอ้ชิ้นนี้อันยิ้มหน่อย
ชิ้นเบิ่งเนาะฮะ คือ
เอาเตย
มันแบบคือได้มันฉันนะอันนั้น
เป็นโบเด้
อืม
ว้า
น้องบีเอ็มได้หมวกใส่ละ
โอ้ย
น้องบีเอ็มหมวกอันนี้คือลายอยู่เนาะ
อืมนี่ตุกสีเด้
เจ้าบริใส่ให้ลูกบ่
ใส่บ้านใส่สีสุ่ม
บ่
ขอบสีสุ่มบ้านเลย
บ่ ยังคือเนาะ เท่าสีกว่าเพิ่น โมเมนสีดอกแค่ได้นี่นะสีกว่าได้พ่อแม่เนาะ นางบีเอ็ม
แต่งกันนะบีเอ็มแต่งงานกันนะ แต่งงานกันนะ อันนี้จะ
เอื้อยเพิ่นก็ได้น้องน้ำชาย มาแต่ใช้น้ำชาย
มาแต่เลย
หมักเลย
มาแต่ดิน
เดี๋ยว
สบายดีแล้ว
อืม สวัสดีนะ
สบายดี
ลูกสาวข่อยไปเอายังนะ
เดี๋ยวละละ
ใช้เรืออันเดียวนี่ลูก
เอา
ฮะ
เมา
เมา เรืออันเดียวนี่อันมันไปใส่เบิดมันเต็มนะ บ่ลูกอ่า
เบิร์จิมาแปลงร่างมา
มีแต่เพิ่นสิค้นแล้วบัดนี้
ดูหลังไม่เก็บแล้วนะ ไปไปเมื่อไปเมื่อไป
เบิ่งแน่น่ะ
ใส่ส่งน้ำลายใส่ส่งไปหนาวไป
วิววิวน้ำชายสีชายของเจ้านี่ลูกอ้าเกิบให้ลูกงามแท้นะ อ้าเกิบให้งามแท้นะ
นิ้วมือนี่นะหมอซ้ำปะ
อ้า เกิบให้ลูกงามแท้นะ
เสื่องถุงงามพุ่นน่ะ
เกิบให้งามแท้ลูกนะ
ใช่ไปส่งงามไม่ใช่ เอาส่งงามนี่
ใส่ได้
ตัวแล้วเดี๋ยว
น้องวิวน้องวิวใส่ตัวนี้แหละ ใส่ ใส่เวลานอน อ่าเกิบเจ้าบ่ลูกนี่ใส่คูนะแม่ลูก
ใช่อีกใช่อีกที่ละที่ละที่
นี่ละละลูกกิน หาใส่ให้น้องเลยใส่ มึงแน่เพิ่นถืบเลย
เดี๋ยวมาตุ๊กตาใช่
ใส่อ่ะลูกใส่ใส่ ใส่ให้แม่เบิ่งแม่เกิบงามนะ
เดี๋ยวมาตุ๊กตา
อ๋อ
เก็บได้ตุ๊กตา
ไพ่ไพ่อันเอาเกิบงามนี่มาให้นี่ลูก
ก็ต้องจำได้
บ่ลูกไพ่เอาให้เจ้านี่ป้า
หน่อยเนาะ
คือแท้นี่
เมื่อวันนี้
งามบ่ลีนี่
ใช่ได้
งามบ่ลูกงามบ่
แม่ชมพู่ใช่ลูกอ่ะ
แม่ชมพู่ว่าฝากมาให้นี่ป้า แม่ชมพู่ฝากมาให้เกิบงามบ่ลีนี่
ลูกเราลูกเราลูกเราอ้วนใส่บ่ได้
อืม
ป้าอย่าเขาซับ
<laughs>
สั่งหน่อย
เออ
คือว่าทับข่อยนี่
ช่างหน่อย ช่างหน่อยเหยียบ
ยามันแตกไม่ยากหรอก
ไปใช้ลูกนะ
แม่ซื้อให้ ไม่เอาหรอกแม่ซื้อให้ เสียงยัง
มาเงินน่ะสิซื้อให้
ลูกบ่เสียง น้องน้องหยังน้องเปลวบ่หรือน้องเบล
เอ้ยถือแล้วสบาย
เปลว
เนี่ยเกล
เปลวบ่
เบลเบล
เปลวดิน
เบล
เบล
เปลว
เบล
เบลเบลว่าว่า
เบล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 
ปากว่าน้องเบล
อัน
น้องชื่อเบลเบลเอื้อชื่อเบล
อันนี้เบลบ่
ก็อ่านน้องอีเบลอันนี้เปลวหรือว่า
เบลบ่นะ ตัวชื่อเปลวบ่ลูก อ่า
เนี่ยไอ้จ้า
เบลเบลอีเอล
อ่าเพิ่นก็อยากมาโชว์เกิบเพิ่นตัวนี้อีกได้สีเหลือง
เอาเอานุ่มน้องเลยนะนุ่มน้องเลย
เสียสิเมื่อได้จ้ะ
นุ่ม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 บิว
เสร็จ
เอานุ่มใส่ถุงยางให้ป้าลูก
ใช้ใช้ เอาเอานมให้น้องบีเอ็มแน่ใช้นมนะ
นุ่มเลย อ่ะ
ฮาน เจ้าสิยิ้มหวานยังเจ้าได้เสื้อผ้าอะไรเจ้า ฮะ บ่ ชี้กว่าบ่ชี้กว่าสิเมื่อละบ่ มีทางน่าใส่เสื้อ <laughs> มันไม่ได้กี่คุยได้อันนี้น้องบีเอ็มนี่
เดินมาก็เดินเหรอเอาเสียนุ่มน้องแล้ว
ว่าอะไรยิ้มแป้นแป้นนะน้องบีเอ็มนี่
โอ้ย
น้องบีเอ็มนี่ยิ้มแป้นแป้นนะ
บิวบายดู
เอาบางในอ่างเงินสิเมื่อเลยลูก อ้าเช้าเย็นเห็ดลูก
มื่อนี้น้ำหมอข้ามปะ
เกิบ
เกิบเกิบเกิบ
เกิดเพิ่นเพิ่นคือคอยคือเกิดเพิ่นได้เพิ่นหาเกิด
ไป นมกับโทรศัพท์แม่
เอาในมือเลย
เมื่อไปเธอตั้งแม่ไหน
ใส่อันถุงยางเตรียมเตรียมเมื่อให้แม่เจ้าลูก
แพ้ทำไมนะ
แพ้เนาะ
แต่นมชุงยางแม่
ขณะถุงยางตั้งอยู่นะ
เลยแหละ
เรืออะไรวะ เรือนี่
เลย เลย
เอาเอาไปใช้นะ ไปส่งน้องบีเอ็มบ่
แม่เสือบ่
มาพี่ลูกมาพี่ มาส่งพี่
ไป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 เสืองานไปเสืองานแม่แม่ไปไป
ป้าป้าป้าไปส่งน้องบีเอ็มป้า ไปส่ง
เออไปหาน้องขี้อู
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นห่วงอู้เพิ่น
อืม
เจ้าเจ้าสิขี่อู้บ่ลูก ฮะ เจ้าสิขี่นี่บ่แม่เสียวขี่บ่หรือว่าไปส่งน้องบีเอ็มบ่คนน่ะน้องบีเอ็มเมื่อไร บีเอ็มเมื่อไรได้ลูก นอนบ่แม่เสียว โอ้ขอบใจเด้อ เจ้าสินอนนี่บ่ นอนบ่แม่เสียวนอนนอนบ่ มาแม่เอา โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะ เมื่อกันเบิดเลยน้องบีเอ็มกะเมื่อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ คลิปนี้สาวทองก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ที่มารับชมคลิปของสาวทองแต่ต้นจนจบก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวทองกับศิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน กราบคำว่าสบายดีสบายดีนะลูก ทุจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายน้องสินอนแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บพร้อมลูก บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอ่าน้องนอนก่อนเด้อว่าบ๊ายบาย โอเคพ่อแม่พี่น้องไปก่อน